สวัสดีครับ มาตัดทรงนักเรียนนะครับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทรงนักเรียนรองฟันเบอร์หนึ่งก่อนนะครับด้านบนนะครับ ใช้รองฟันเบอร์หนึ่งด้านบนนะครับ รองฟันเบอร์หนึ่งนะครับ กับหวีใหญ่นะครับขึ้นทรงเลย ตัดด้านบนก่อนนะครับตัดด้านบนก่อน เบอร์หนึ่งไถไปเลยนะครับในมุมลูกแก้วนะครับไถ ตะแคงปัตเตอร์เลียนนะครับไถอ้อมศีรษะเลยนะครับ การตัดทรงนักเรียนแบบง่ายๆสุดๆนะครับด้านนี้ก็เอามุมลูกแก้วเหมือนกันนะครับ ด้านนี้เอามุมลูกแก้วเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ใหญ่เกินไป อันนี้ก็เอามุมลูกแก้วเหมือนกันนะครับ ไถรอบศีรษะแล้วนะครับ ไถรอบศีรษะแล้วทำยังไง นะครับด้านบนจะเหลือยาวมากนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนจะตัดยังไง ขยายออกนิดนึง ด้านบนนะครับ ด้านบนผมจะมายืน ด้าน ซ้ายลูกค้าก่อนนะครับ แบบนี้ครับจับเปลี่ยนท่าจับหวีจับปัตเตอร์เลียนใหม่นะครับแบบนี้นะครับจับหงายนะครับ นี่ตัดอย่างนี้ก่อนนะครับด้านบน อย่างนี้ก่อนนะครับ หยุด ได้ครึ่งศีรษะก็หยุดนะครับแล้วมาทำใหม่นะครับ หวีจะนอนเกือบนอนแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ หยุดก่อนนะครับมาใหม่เริ่มใหม่อีกนะครับ เริ่มใหม่หวีเกือบนอนแล้วนะครับ เกือบนอนราบไปกับ บนศีรษะเลยนะครับนะ หยุดนะครับแล้วมาทำใหม่อีกนะครับ แบบนี้นะครับ หวีก็ นอนราบเลยนะครับกับบนสุดของศีรษะครับนอนราบเลยนะครับเราต้องยืนด้านซ้ายก่อนนะครับ นอนราบเลย ทีนอนราบแล้วทีนี้ด้านหน้าทำยังไงด้านหน้า งัดขึ้นนะครับ ด้านหน้าจะ งัดหวีขึ้นมานะครับงัดหวีขึ้นมานิดนึงเพื่อจะไล่ระดับด้านหน้านะครับ งัดหวีขึ้นนะครับ งัดหวีขึ้นนะครับ หยุดแล้วมาใหม่อีกนะครับ อันนี้ก็ งัดหวีขึ้นไปอีกครับงัดหวีแบบนี้นะนี่คืองัดหวีนะครับถ้าตรงนี้ครับงัดหวีขึ้นนี่นะ งัดหวี งัดตามความยาวของด้านหน้านะครับ ถ้าอยากได้ด้านหน้ายาวมากก็งัดหวีสูงขึ้นไปนะครับ นี่เราไม่อยากให้ด้านหน้ายาวเราก็ไม่ต้องงัดนะครับเราก็ เฉียงลงแบบนี้นะครับ เฉียงลงแบบนี้นะครับแต่ฐาน ปลายหวีนะครับตอนนี้ผมจะเดินปลายนะ ต้องแนบกับศีรษะบนสุดนะครับ เราตัดด้านหน้าออกบ้างนะครับ เราจะได้ความยาวที่ต้องการนะครับด้านหน้า ครับ เอาต่อไปเรามาดูด้านขวานะครับ ด้านขวา ทำยังไง ด้านขวาก็ งัดหวีแบบไหนหวีอยู่แบบนี้นะครับ หวีจะ ตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ไถลงนะครับตั้งขึ้นไถลงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เริ่มใหม่เหมือนเดิม หวีจะสังเกตดูว่าหวีจะ ด้านปลายหวีจะ ตั้งขึ้นนะครับ เฉียงขึ้นเฉียงขึ้นฟ้าเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ รอบต่อไปเฉียง จะเริ่มตรงแนบกับบนศีรษะนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าก็งัดหวีขึ้นนะครับงัดหวีขึ้น หวีจะ งัดขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับด้านหน้า งัดขึ้นอีกนะครับ เอาตามความยาวว่าเราจะเอายาวสั้นประมาณไหนนะครับ ถ้าไม่ยาวมากก็ไม่ต้องงัดขึ้นนะครับตรงไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าให้สั้นนะครับ ด้านหน้ากระโหลกศีรษะจะโค้งลงเราก็ หวีก็เอาลงเหมือนกันนะครับลงแบบนี้นะครับ เราต้องการด้านหน้าสั้นนะครับ ถ้างัดขึ้นมากความยาวก็จะเหลือมากครับด้านหน้านะครับ มันจะ ลงแบบนี้นะครับพอด้านหน้าต้องการให้สั้นลงนะครับ ด้านหน้าสั้นลงนะครับ เราก็เริ่มออกนะครับ ตามประมาณนะครับตามความชอบนะครับว่าสั้นประมาณไหนด้านหน้านะครับ ส่วนที่ยังยาวถ้ายาวมากแล้วก็ งัดหวีขึ้นอีกนะครับ หวีต้องแนบนะครับ แนบกับศีรษะตลอดเวลานะครับด้านบนนะครับ เราก็ทำรอบศีรษะนะครับด้านบนนะครับ ไถเลยตอนนี้ก็รองฟันเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ รองฟันเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ ไถขอบมุมลูกแก้วก่อนนะครับให้นวล สั้นลงกว่าเก่าอีกนะครับ เดี๋ยวเราเล็งกระจกดูด้วยนะครับว่ากระจกนี้ ด้านบนจะสั้น ได้ไหมนะครับ ถ้ายังยาวเราก็ มาทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งอีกหนึ่งรอบนะครับด้านซ้ายเราก็ มาทำอีก วกไปวนมานะครับจนกว่าจะสั้นได้ตามที่ต้องการนะครับ ไหนที่ยังยาวมากที่ตัดไม่ถูกแล้วก็ ซ้ำใหม่นะครับ ซ้ำใหม่ เพื่อให้ความสั้น ให้สม่ำเสมอนะครับ เราก็ดูกระจกไปด้วยนะกระจกด้านหน้า ต่อไปผมจะทำด้านหน้าให้ดูนะครับขออนุญาต เด็กนักเรียนของเรานะครับขออนุญาตหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับ ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราก็เอายาวประมาณนี้เนาะนะครับเอายาวประมาณนี้ ประมาณนี้ เราไม่ต้องจิกด้านหน้าก็ได้นะครับ เพื่อจะให้เป็นผมธรรมชาติแล้วก็เอาหวีมารองตัดอยู่นี้นะครับ เส้นผมก็จะได้ ไม่ถูกตัดนะครับจะเป็นเหมือน ผมธรรมชาติสั้นธรรมชาตินะครับด้านหน้า
ยามใดสิมาหลาย
ตัดด้านบนให้ พอดีก่อนที่เราไถด้านล่าง ด้านล่างจะไม่ต้องเน้นอะไรมากนะครับแค่ไถออกก็เป็นเสร็จนะครับส่งนักเรียนนะครับเดี๋ยวเราทำด้านบนออกจะช้าไปหน่อยนะครับ จะช้าแต่ว่า จะได้ดีนะครับ สำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ฝึกใหม่นะครับลองทำ แบบนี้ดูนะครับทำวิธีนี้ดูนะครับ ก็จะได้ทรงผมที่ สวยงามนะครับ ต่อไปครับเราจะตัดด้าน ล่างนะครับทำยังไง ตัดด้านล่าง ผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ปัตเตอร์เลียนอีกเครื่องหนึ่งหยอดน้ำมันด้วยนะครับหยอดน้ำมันทุกครั้งครับ หยอดน้ำมันทุก5 นาทีนะครับในการใช้เครื่องมือนะครับเราใช้ปัตเตอร์เลียนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ถอดฟันแล้วนะครับ นี้เราจะไถนะครับ เราจะไถด้านข้างแล้วนะครับ ไถ จุดนี้ขึ้นไปเลยนะครับ เผยขึ้นนะครับพยายามเผยนะครับ พยายามให้กิน ผมจะใช้มุมนะครับครึ่งฟันด้าน ซ้ายมือนะครับในการเผยขึ้นนะ ให้กินครึ่งฟันนะครับไถเผยขึ้นไปเลยนะครับ เผยขึ้นไปเลยนะครับ พยายามอย่าให้มีขอบตรงนี้นะครับ พยายามเผยนะครับ ถ้าเราทำได้ถูกต้องทำได้ ด้วยความระมัดระวัง เราก็จะไม่มีขอบเส้นต้องมาแก้ไขอีกนะครับ เราจะ ทำเผยนะครับแทบจะไม่ได้ ซ้ำอีกมากนะครับ ดูครับแต่เราจะไม่ให้มีขอบตรงนี้นะครับ เราเอามุมด้านซ้าย ครึ่งของปัตเตอร์เลียนนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับมุมด้านซ้ายนะครับ ไถเผยขึ้นนะครับแบบนี้นะครับ ไถเผยขึ้น เผยขึ้น จะไม่มี